นี่คือ 4 วิธีที่จะช่วยป้องกันคุณไม่ให้ตกงานในช่วงทุกวิกฤตของเศรษฐกิจครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่โควิดเนี่ยผ่านไปแล้วแล้วก็ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นครับ แต่ใครจะรู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น หลายๆคนพูดถึงเรื่องสงคราม หลายคนพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจรอบใหม่ หลายๆคนพูดถึงความไม่มั่นคงในแง่ของการเมืองสหรัฐการเมืองในเมืองไทยครับ นี่คือ 4 วิธีที่จะช่วยป้องกันคุณจากการตกงาน ไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเป็นยังไงครับ ข้อที่1ฮะคุณต้องบอกเจ้านายไปเลยครับว่าคุณพร้อมที่จะทำงานหนักมากขึ้นครับ คุณจะต้องเป็นคน proactive เชิงรุกครับ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจครับ บริษัทหลาย ๆ ที่อะฮะไม่ได้รับพนักงานเพิ่มแต่งานหนักขึ้น เพราะต้องมีการแข่งขันมากขึ้นครับ เขาก็จะขอให้คุณเนี่ยทำงานหนักขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณ proactive เพียงพอเนี่ย คุณบอกเจ้านายไปเลยว่า คุณพร้อมที่จะทำงานหนักขึ้นครับ สามารถบอกผมได้เลยครับ อันนี้เจ้านายแล้วก็บริษัทก็จะประทับใจในตัวคุณครับ ข้อที่2ครับ ให้คุณเสนอเจ้านายว่าคุณพร้อมที่จะทำงานหลายหน้าที่ครับ ถึงแม้ว่างานบางอย่างเนี่ยมันจะไม่ใช่งานประจำของคุณ มันจะไม่ใช่อยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณครับ แต่ในช่วงวิกฤตเนี่ยบริษัทเนี่ยจำเป็นบางทีต้องลดค่าใช้จ่ายครับ เพราะฉะนั้นงานบางงานเนี่ยถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับคุณนะฮะ แต่ไม่มีคนตัวหลักในการประสานงานการทำเนี่ย แล้วคุณคิดว่าคุณสามารถช่วยทำงานตรงนี้ได้นะครับ ให้คุณเสนอตัวกับเจ้านายไปเลยครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนพร้อมนะฮะที่จะทำงานอื่นนอกจากหน้าที่ของคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนท้ายๆที่โดนปลดออกจากบริษัทครับข้อที่3ครับ แจ้งบริษัทว่าคุณยินดีที่จะยอมลดเงินเดือนตัวเองครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีแทนที่จะรอให้บริษัทมาบอกคุณ ช่วงวิกฤตเนี่ยยังไงบริษัทก็ต้องมาบอกคุณอยู่แล้วล่ะว่าขอลดเงินเดือนหรือไม่ก็ให้คุณออกไป แต่การที่ว่าที่คุณจะรอให้บริษัทมาบอกคุณเนี่ยคุณบอกบริษัทไปก่อนก็ว่าเจ้านายครับบริษัทครับผมยินดีที่จะขอลดเงินเดือนตัวเอง เพราะผมยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการประคับประคองบริษัทครับข้อที่4ครับคือถ้าเกิดคุณทำทั้ง3เทคนิคแล้วเนี่ยแต่บริษัทไม่ไหวจริงๆฮะจำเป็นต้องให้คุณออกครับ คุณมีเงินสดเก็บไว้ที่จะพออยู่ได้ 6 เดือนไหมครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะใครก็ไม่รู้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจรอบหน้าจะเป็นยังไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเผื่อไว้เลยว่าถ้าเกิดคุณไม่มีงานทำ6เดือนเนี่ยคุณสามารถที่จะอยู่ได้หรือเปล่าครับ แล้วผมแถมให้อีก1ข้อครับ คุณต้องมี mindset ที่เข้มแข็ง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเสมอครับว่าวิกฤตเกิดขึ้นก็มีโอกาสหมดได้นะครับ แล้วคุณเองจะเป็นคนหนึ่งที่คุณสามารถยืนหยัด แล้วก็ทำงานให้กับบริษัทได้อย่างประสบความสำเร็จครับ ซึ่งตรงนี้คุณอาจจะมองเป็นโอกาสไปเลยก็ได้นะว่าช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยหลายๆคนที่ออกจากงานครับใช้อันนี้เป็นโอกาสอันดีในการที่จะทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานที่จะเป็นเจ้านายตัวเอง ตั้งบริษัทของตัวเองครับเป็นช่วงเตรียมความพร้อมของบริษัทคุณ แล้วพอวิกฤตเศรษฐกิจหมดไปเมื่อไหร่ครับหลายๆคนไม่ได้กลับไปทำงานประจำเพราะว่าบริษัทที่ตั้งอยู่ช่วงโควิดช่วงวิกฤตเศรษฐกิจกลับกลายเป็นได้ดิบได้ดีเลยครับสุดท้ายเลยกลายเป็นเจ้าของกิจการที่ร่ำรวยไม่ได้กลับไปทำงานประจำเลยครับและนี่คือ 5 วิธีการในการเตรียมรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจรอบหน้าครับ วันนี้คอมเมนต์ตอบผมหน่อยครับว่าคุณมีวิธีการเตรียมรับมือไว้หรือยังครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ